สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
น้อย จะมาเต็มกระหม้อ
เอาง่ายๆ มาพี่น้องนำกันเนาะ
อะไรแล้วไปหาล้อรถ
งานบุญให้ยายก่อนบัดนี้
เอา จะพอดียอดลง
กินกับหยังแน่หั่น กินกับหยังแน่
ก้อยหอยทราย ต้มปลา
มาเด้อจ้า แจ่วหวายก็มีนะพี่น้อง
อันนี้ผักนอกบ่เดี๋ยว
ต้มปลาถ้วยบ่มี
บ่
มีแต่ถ้วย จอกกินน้ำเนี่ย ต้มปลา อันเด้สักกระสองต้มอยู่เด้ เถิงอยู่ดอก
เถิง เถิง เถิง
เอ็นมือยาวๆ มีไผใหม่ดอกอยู่นี่ มาเด้อพี่น้อง มาแซะมาม่วนนำกันคือเก่าค่ะพี่น้อง มีแต่เนี่ยแซ่บๆ กินข้าวป่า มาเก็บผักนอกค่ะพี่น้อง
โอ้ แม่กูเลยแยะเนี่ยตะกี้
ทางรวดราคาแก้ว
ยังบ่เรียก หาเก็บต้นผักกันด้วยให้เฮาเกี่ยว
หอยไปเลย
น้อยมากินกับกัน
เข้ากันปานหยัง ก้อยหอยผักนอกเนาะพี่น้อง เข้ากันปานหยังละแซ่บ ความแซ่บ
คนที่บ่มีแข้ว
แม่เราไปทางบ้านทาง
คนบ่มีตัวเองแน่มาตัวนี้
โดนๆ เนาะ เพื่อเพิ่นได้แล้วงูมายัง
เบิดแล้ว ล้างขี้ดินออกเบิดอย่างน้อย ย่ำสิบ่ควบออก
บ่ควบเลยล่ะ
บ่ได้ล้างเลยเอ้ยเนี่ย
บ่ได้กินนี่เนาะ
เออ นี่บ่ได้ล้างนะ กองเฟืองยัง
นี่ได้มาล้างอยู่นี่
เสียตัวล้าง
บ่เป็นหยัง เขาเป็นกล้วย บ่ต้องล้าง
เป็นผู้เดียวเด้อมันเนาะ คนได้มันเนาะ
คุยกับคุยนำกันนะ มานำกันรถคันเดียว
ค่อยพาลงอีกแล้ว บ่ได้ลง
พาเลย
ลืมจะเบรก
ออกไปลง
บ่ได้ลง บอกอยู่ซอยนี้ ซอยนี้ ผาทางนี้ นี่จวดไปเลย ขับรถเร็วเห็นเนาะ
มันเงียบมาก นั่งพักแม่
ข้างนอกค่ะขนาดป่า
นั่นล่ะว่าบ่มีได้แล้วนะสาวว่ะ เป็นบ่มีจะไปใส่วะ
ยายสมบ่แพ้ป่ะ ที่ว่างานยายเทียนเขาเจ้าสิมาเก็บยังบ่หลาย
มันสิน้อยนะมั้ง คือวางเฮามาเก็บปีกายนะ
มันก็กำลังป่งอ่ะเด้ อันนี้มันก็ล่าเติบไปเด้เนี่ยเฮามา
มันป่งละ มันหักผิด เขาที่มาเห็นทางนี้ เขาบ่ลงทางใต้ ทางใต้มันเป็นเขื่อน
เขามาอยู่ไหมเนาะ
จักแล้ว
โทรมาก่อนมั้ง
เขามาบ่มาเลย ว่าบ่มีก็แล้วล่ะ
โทรมา
เดี๋ยวมันสิบ่มีนี่จะให้เพื่อนให้อ่อนดี
ทำไปพอดีกินนะ
นี่เป็นเพื่อน
เอาฝาค่อยนะ ฝากระติก
คานมาเบิ่งแล้วก็บ่มี
แล้วก็บ่มีเลย
พอดีเลยเนาะ เก็บผักขี้ โอ้ อันหยังก็อันน่ะ หมากแข้งขมมากินกับเนาะ คักขนาดเลย
อันนี้มันจะออกเครือล่ะ บางปลาเทียนเนี่ยพันได้ออก
มาแซ่บๆ ม่วนๆ นำกันเด้อพี่น้องพุ่นนะ กินข้าวป่ามื้อนี้
มาเก็บ กับพันละออกเครือ
ค่ะ ที่คลิปค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ปืดเข้าไปเลยแม่ทั้งหญ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจนหวนอยู่